พูดคุยอันดับแรกนะครับ เราต้องมารู้จักยูทูบเบอร์ก่อนนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ยูทูบเบอร์เข้ามาที่กกอกนะครับในช่วงแรกเนี่ยเข้ามาเพื่อทำอะไรนะครับ เข้ามาในช่วงแรกก็ หนึ่ง สวัสดีแนนซี่ด้วยนะครับ ยูทูบเบอร์เข้ามาตอนแรกเนี่ยเราต้องมาดูจุดประสงค์ว่าเข้ามาทำอะไรนะครับเข้ามา ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่ามาทำคอนเทนต์ตัวนี้นะครับก็ต่อยอดมาจากสื่อมวลชนหลังจากที่สื่อมวลชนได้ถอนตัวไป ทาง YouTube ก็ได้เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นแรกเลยนะครับที่ว่ามาก็คือจุดประสงค์หนึ่งก็คือเพื่อมาสร้างยอด วิวหรือยอด Subscribe นะครับ ช่วงแรกๆช่องแรกๆที่ช่วงเข้ามานะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนั้นก็จะมีหลายๆช่องที่ตามมา หลายๆช่องอาจจะมีจุดประสงค์ อย่างอื่นก็คือนอกจากปกติยังไม่มีช่องก็มาสร้างช่องมาเปิดช่องนะครับต่างคนต่างเข้ามาเนี่ย แรกก็จุดประสงค์นี้ก็อาจจะมาสร้างช่องเพราะว่ายังไม่มีบางคนมีแล้วก็มาต่อยอดเพื่อมามี Subscribe ที่มีพี่น้อง FC เข้ามาติดตามเพราะนั้น แล้วจุดประสงค์หลักๆยูทูบเบอร์ที่เข้ามาที่นี่นะครับก็คือการมาสร้างรายได้จาก YouTube นะ สร้างรายได้จาก YouTube ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะพูดคุยว่า นอกจากสร้างรายได้เนี่ยก็คือได้มาจากยอดวิวนะฮะ เพราะนั้น ที่มีความแตกต่างจากที่อื่นนะครับยูทูบเบอร์ที่อยู่ในสายลุงพล ที่มีความแตกต่างจากที่อื่น เพราะอะไรฮะนอกจากสร้างรายได้จากยอดวิวแล้วเนี่ย ก็จะมีตัวแทนจำหน่ายนะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราช่วยอุดหนุนช่วยสั่งซื้อเนี่ยตัวนี้นะครับในแต่ละเดือนก็มีค่าคอมมิชชั่นเข้ามา ให้กับยูทูบเบอร์ เนี่ยนอกจากรายได้ของยูทูบเบอร์บางส่วนนะครับที่ได้มาจากยอดวิวแล้วเนี่ยก็มาได้จาก ในส่วนตัวนี้นะฮะซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เข้ามาเนี่ย 3-4 ผลิตภัณฑ์หลายๆยี่ห้อเองนะครับ นี่คือการเข้ามาทำคอนเทนต์นะครับจุดประสงค์หลักๆที่เข้ามานะครับ แล้วถามว่าในกลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยเข้ามาแล้วได้อะไรนะครับ กลุ่มยูทูบเบอร์เข้ามาแล้วได้อะไร อันดับแรกก็คือ การได้มีรายได้นะเพื่อสร้างฐานะทางครอบครัวเป็นอาชีพหนึ่งที่หลายคนคิดว่าที่เขาเอามาถ่ายเนี่ยมาถ่ายเล่นๆใช่ไหมที่จริงเขาก็คือมาสร้างอาชีพนะครับอย่างที่สองก็ได้มี FC นะครับแล้วก็มีชื่อเสียงนะที่ต่อมานะฮะมีทักษะ เรื่องอะไรครับก็ทักษะในการที่มาเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็จะมีทักษะในการทำงานต่างๆนี่คือส่วนที่ได้นะครับ มีเครือข่ายและ แล้วก็ได้พัฒนาตนเองเราจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ย ท่านติดตามมาตั้งแต่แรกๆก็จะเห็นการพัฒนาการของยูทูบเบอร์แต่ละช่อง นอกจากเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้เนี่ย เขารู้จักการพูดเขารู้จักการแต่งตัว เขารู้จักอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเมื่อก่อนกับตอนนี้มันก็ต่างกันนี่คือการพัฒนาการที่เกิดขึ้นสิ่งที่ได้มานะฮะนอกจากการพัฒนาในเรื่องของพัฒนาบุคลิกภาพแล้วเนี่ย ก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นใช่ไหมเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยยูทูบเบอร์เข้ามาเนี่ยก็กางเต็นท์นอนนะต่อมาก็มีกระท่อมใช่ไหม ต่อมาก็มีการพัฒนาการอาจจะบางคนก็จะมีการสร้างบ้านที่ มั่นคงแข็งแรงนะเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เราจะคุยเรื่องของการพัฒนาการที่เกิดขึ้นก่อนนะครับในส่วนของยูทูบเบอร์ที่เข้ามานะเพราะไล่เรียงตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่ท่านก็จะได้มองเห็นว่า นะจุดประสงค์ที่ยูทูบเบอร์เข้าไปเนี่ยคือไปทำอะไร เดี๋ยวเราก็จะมาคิด กับคำคำหนึ่งที่ว่าคำว่าทรยศ คำว่าเนรคุณอ่ะเนรคุณนะขออภัยคำว่าเนรคุณนะครับ อ่ะทีนี้เราไล่เรียงกันมาแล้วนะครับว่ายูทูบเบอร์ หลักๆคือไปทำอะไรแล้วยูทูบเบอร์ได้อะไร นะทวนนิดนึงนะครับเผื่อบางท่านเพิ่งเข้ามานะครับเข้าไปเนี่ยคือไปทำคอนเทนต์สิ่งที่ได้มาก็คือรายได้สิ่งที่ได้มาคือมี FC ต้องยอมรับตรงนี้เลยนะครับว่าการที่เข้าไปแม้กระทั่งผมเองเนี่ย เข้าไปเนี่ยผมไม่รู้จักคำว่า FC ทำยูทูบเบอร์มาตั้งแต่ปี 52 มีคนกดติดตามเยอะ แต่การที่มี FC ไม่เหมือนสายลุงพล เพราะอะไรฮะเพราะเมื่อก่อนผมทำคอนเทนต์ไปเนี่ย ก็ทำก็เพื่อนำเสนอให้คนเขาดู แต่ก็ไม่มี FC ที่มีตัวตนที่สามารถที่จะมีการพูดคุยมีปฏิสัมพันธ์ที่มีการไลฟ์สดแล้วก็มีพี่น้องที่เข้ามารู้จักกันเนี่ยอย่างหลายๆช่องเองหลายๆท่านที่มาพูดคุยแบบนี้ จะไม่มีนะครับ เพราะไม่อยู่สายลุงพลมาทำคอนเทนต์ในสายลุงพลก็มี FC แล้วสิ่งที่ตามมานั่นก็คือทุกคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย ก็ได้มีชื่อเสียงมันปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าสิ่งนี้มันจะมาพร้อมกัน นอกจากมีรายได้มี FC แล้วเนี่ยคือมีชื่อเสียง ยังไงฮะ ก็เป็นที่รู้จักของพี่น้อง FC ทั่วโลก ใครอยู่ Subscribe หมื่น 20,000 30,000 40,000หรือเป็นแสนเนี่ยก็มีคนรู้จักอันนี้คือสิ่งที่ยูทูบเบอร์ได้ แล้วก็มีทักษะนะ ทักษะที่ผมพูดหนึ่งก็คือเคย คุยหลายๆครั้งแล้วเนี่ย ทักษะก็คือการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันมีทักษะเรื่องอะไรครับคนที่มาเนี่ยมาเปิดช่องใหม่ๆบางคนเนี่ยยังถ่ายรูปไม่เป็นเลย เมื่อถ่ายไม่เป็นเนี่ยเขาต้องมีการพัฒนาการเกิดขึ้นที่ว่าหนึ่งจะทำยังไงให้ถ่ายรูปออกมาได้ถ่ายวิดีโอได้ถ่ายเสร็จเอาไปลงในช่องของตัวเอง เริ่มรู้จักการถ่ายจากกล้องเดียวใช่ไหมฮะเมื่อก่อนเนี่ย ผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าพี่น้องยูทูบเบอร์เนี่ยกอกเนี่ย ถ่ายครั้งหนึ่งบางคนเนี่ยมี 2-3 กล้อง มีกิ่งก้านสาขาไปแบบนี้นะครับมีทั้งไลฟ์สดมีทั้งถ่ายคลิป เนี่ยเห็นไหมมีการพัฒนาที่เกิดขึ้นนี่คือทักษะนะครับที่ทักษะที่เกิดขึ้นแล้วก็มีเครือข่าย นะครับเครือข่ายก็ มีช่องต่างๆที่เป็นเครือข่ายแล้วก็มีพี่น้อง FC ถือว่าเป็นเครือข่าย มีการพัฒนาตนเองและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้ ตัวเนื้อหา กลุ่มยูทูบเบอร์ที่เข้าไปเนี่ย พี่น้องเข้าไปเนี่ยไปถ่ายอะไร ก็ถ่ายคอนเทนต์ก็คือเกี่ยวกับลุงพลป้าแตน ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ หนึ่งตัวเนื้อหาคือตัวคอนเทนต์เนี่ยก็จะเป็นลุงป้า เข้ามากกอกครั้งแรกก็คือเป้าหมายก็คือลุงป้า นะเพราะอะไรฮะเนี่ยเพราะหนึ่งลุงป้ามี FC แล้ว FC ที่เข้าไปติดตามชมก็จะเป็น FC ลุงป้า หลังจาก FC ลุงป้าเนี่ยเขาไปตามชม ติดตามทางไหนได้เพราะว่า ช่องข่าวหรือช่องสื่อมวลชนที่เป็นช่องหลักเนี่ย ได้มีการถอนตัวออกไป เพราะนั้นกลุ่ม FC ก็เลยต้องติดตามทางยูทูบเบอร์ทาง YouTube ในช่อง YouTube แล้วก็มีกลุ่มยูทูบเบอร์ที่เข้าไปตั้งแต่ช่วงแรกๆท่านจำได้ไหมฮะช่วงแรกๆที่เข้าไปปุ๊บหลังจากที่ สื่อมวลชนได้ถอนตัวไปนะซึ่งก็เป็นช่องหลักใช่ไหมฮะ แล้วกลุ่มพี่น้อง FC เนี่ย เคยติดตามมา ดูความเคลื่อนไหวของลุงป้า ลุงพลนะ เอ๊ะเป็นยังไงมันขาดช่วงนะแต่เผอิญนะครับ มีกลุ่มนี้เกิดขึ้นก็คือกลุ่มยูทูบเบอร์ที่มีการถ่ายทอดทำคอนเทนต์ต่างๆในช่วงแรกท่านจะเห็นว่าจะมีการไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับในช่วงของเช้าถึงเย็นนะช่วงหัวค่ำเนี่ยก็ต่างคนต่างแยกย้ายกลับบ้านไปหมด แล้วจะเน้นการไลฟ์สดนะ เน้นการไลฟ์สดเพราะอะไรเพราะพี่น้อง FC อยากดูความเป็นเรียลิตี้นะครับอยู่ดูความเคลื่อนไหวนะของลุงป้า ในขณะที่อยู่บ้านเนี่ยทำอะไรอยู่ ได้เห็นก็มีความสุขแล้วได้เห็นว่ากิจกรรมอะไรต่างๆในช่วงแรกๆใน YouTube เนี่ย ทางยูทูบเบอร์ก็จะมีการไลฟ์สดอย่างเดียวนะครับจะไม่ค่อยมีการทำคลิป พอหลังจากนั้นมาเริ่ม มีพี่น้อง YouTube ที่เริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มทยอยกันเข้ามา แล้วมันเกิดการแข่งขันในการทำคอนเทนต์ขึ้น บางคนที่ ทำคลิปก็อาจจะถ่ายเอาไว้กลางวันแล้วก็เย็นก็มีการมาทำ แล้วจากการไลฟ์สดในช่วงกลางวันปุ๊บมันก็เริ่มขยายเวลาจากการไลฟ์สดมาเป็นช่วงกลางคืนบ้าง ช่วงกลางคืน ช่วงกลางคืนบ้างช่วงกลางคืนนะครับ เห็นไหมฮะ ก็มีการไลฟ์สดตั้งแต่จากกลางวันช่วงกลางคืนแม้กระทั่ง อาจจะมี การไลฟ์สด 24 ชั่วโมงก็ว่าได้เพราะอะไรฮะ เพราะว่ามีพี่น้อง FC ที่อยู่ต่างประเทศอาจจะช่วงประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นช่วงของกลางคืนพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยที่เป็น FC เนี่ยเป็นช่วงกลางวันเขาก็อยากมาดูในการไลฟ์สดเพราะนั้นกลุ่มยูทูบเบอร์ที่อยากที่จะมี Subscribe อยากจะมี FC นะครับที่เข้ามาชมช่วงนั้นอาจจะเป็นช่องเล็กที่มาใหม่ปุ๊บก็จะมีการถ่ายทอดสดในช่วงกลางคืนด้วยเราก็จะได้เห็นตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ เนี่ย ที่บอกว่าตัวเนื้อหานะที่แรกๆก็คือลุงป้า ที่กลุ่มยูทูบเบอร์ที่เข้ามาถ่ายทำนะครับแล้ว มาถ่ายทำนอกจากลุงป้าแล้ว มาถ่ายทำ ใครอีกลุงป้าอาจจะช่วงไม่ว่างไม่อยู่แต่ ในเมื่อเข้ามาแล้วเขาก็อยากเห็นบุคคลในข่าว บุคคลในข่าวนี่คือใคร บุคคลในข่าวที่เราเมื่อก่อนเนี่ยพี่น้อง FC ก็จะรู้จัก นอกจากลุงพลป้าแตนแล้วเนี่ยก็จะมีบุคคลในข่าวอาจจะมีช่วงของการให้สัมภาษณ์ อาจจะมีการให้สัมภาษณ์ต่างๆแล้วก็เริ่มรู้จักละ รู้จักป้าจำลองสหายลุงพล รู้จักย่าอาชี รู้จักใครหลายๆคนรู้จักป้าคำใส หลายๆคน ที่กกอก กลุ่ม YouTube ก็ได้คอนเทนต์จาก นะครับบุคคลในข่าวเหล่านี้เพื่อเป็นการต่อยอดพี่น้องเราก็จะพอเห็นปั๊บ เห็นลุงชาญเห็นตาชาญปุ๊บเห็นไหมฮะ ทำไมตาชาญเวลาเปิดช่องมาปุ๊บ ถึง มีผู้ติดตาม เพราะหนึ่งคือเขารู้จักแล้ว พี่น้องที่ติดตามตั้งแต่ช่องข่าวตั้งแต่ YouTube มีการสัมภาษณ์คุณตาอะไรต่างๆพอคุณตามาเปิดช่องทำไมคุณตาถึงมี Subscribe ยอดตัวนี้อยู่ที่ 50,000 กว่าโดยใช้เวลาไม่กี่เดือน แล้วก็มีการสร้างรายได้ภายในเดือนเดียวด้วยนะครับนี่คือการที่เข้ามาทำคอนเทนต์นะครับนอกจากกลุ่มบุคคลในข่าวแล้ว ก็จะมีวิถีชาวบ้าน วิถีชาวบ้านก็คือความเป็นอยู่ของพี่น้องนะในชุมชนในกกอกเข้ามาก็จะเห็นตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลมีชาวบ้านที่เอานำสินค้าต่างๆที่มาจำหน่ายนะเราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ที่เกิดขึ้นนะครับและนอกจากนี้ก็คือ สถานที่ในชุมชนที่มีการถ่ายทำนะครับอยาก เห็นหนึ่ง วัดป่าภูผาแอกวัดถ้ำภูแอกสำนักสงฆ์ภูหลวง สำนัก วัดกกอกอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องนะภูเหล็กไฟภูผาผางภูผาเหี้ยภูหลวงอย่างเงี้ยนะฮะก็คือสถานที่ที่เกี่ยวข้องในชุมชนนะครับในการที่ทำคอนเทนต์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะ